เอา โอเคครับเดี๋ยวเมตรแปดสิบว่าวจุฬาเมตรแปดสิบติดไฟพร้อมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิ พาไปเบิ้งใกล้ๆครับ นี่นี่สิเอา จุฬาเมตรแปดสิบ ของพี่ชายเพิ่นกำลังเหี่ยวมาขึ้นครับพอดีผม สิกลับบ้านพอดีผมเลยมาเจอเดี๋ยวผมผมสิพามาเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นเฮ็ดเมตรแปดสิบติดไฟเรียบร้อยเลย อ่า จัดไปพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ้ง นี่ครับติดธนูติดไฟเพิ่นสิเพิ่นเอามาเทสครับ เพิ่นเดี๋ยวมาเทสครับผม นี่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไกลๆครับ พาไปเบิ่งไกลๆเลย นี่ครับไฟเหลี่ยมหยาบๆเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับไฟเหลี่ยมหยาบๆเลยครับ นี่ไฟเหลี่ยมหยาบๆเลย นี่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  สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเขาถึงว่า ลองปล่อยขึ้นเบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะเป็นสันใดพี่น้อง ว่าจะเป็นสันใดครับนี่ครับ มัดเข้าแบบสามเหลี่ยมแบบนี้เลยครับผมนี่ครับ หาตั้งแบบนี้เลยนี่ครับ นี่เลยครับ เอายัง <laughs> นี่พี่น้องมัดธนูแบบนี้เลยครับ เมตรแปดสิบติดไฟเอาแล้วไป ไปแล้วครับ โอ้ขึ้นเที่ยงเร็วเลยพี่น้อง ขึ้นเที่ยงเร็วเลยครับ โอ้สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง ธนูก็ดังดีใช่ไหมว่าขึ้นดีใช่ไหมว่าพี่น้องโอ้แบตผมสิเบิดแล้วพี่น้องโอ้เสียดาย ไปแล้วครับพี่น้อง อยู่เลยครับอยู่เลย นี่ครับ โอ้ผมยันแต่มันผมว่าแต่ว่ามันจะลมไม่ค่อยมีแล้วมันจะ ลงน้ำหรือเปล่า <laughs> เนี่ยกว่าจะลมไม่มีแล้วมันจะตกน้ำหรือเปล่า อย่าให้ตกน้ำนะ นี่ครับติดไฟแบบนี้มัน โอ้ใส่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับใส่ได้เลยครับจัดเต็มเต็มเลย นี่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  โอ้ขึ้นดีวะ นี่ครับจุฬาเมตรแปดสิบร้อยแปดสิบพี่น้องจุฬาร้อยแปดสิบของพี่ชายคนหนุ่มมา ขึ้นครับติดไฟอย่างดีด้วยพี่น้องนี่ ติดไฟแล้วติดไฟเรียบร้อยเลยพี่น้องติดไฟอย่างดีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับติดไฟอย่างดีเลย นี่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 โอ้ขึ้นดีพี่น้อง ยังธนูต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 ูเลย ขึ้นดีมากเลยครับ เจ้าเลยครับเจ้าเลย เจ้าเลยครับเจ้าเลยดิ โอ้ เจ้าเลย ลมบ่ใครลมมันมาเป็นเป็นช่วงพี่น้องลมมันบ่ใครแห้งปานใดครับ มันก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าลมแห้งกว่านี้มันสิสายดีกว่านี้ครับ ตอนนี้กำลัง เอาเชือกออก ปล่อยเชือกยาวๆอยู่ครับตอนลมกลางตอน ลมตอนเย็นนี่ดีนะ ครับลมตอนนี้มันมืดแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับเบิ่งข้างล่างครับ ข้างล่างมืดแล้วครับตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ยังมืดแรงมันมืดแล้วครับ มันมืดแล้ว มืดแล้วพี่น้อง แต่ว่าลมมาดีดีครับ ลมมาดีก็ตอนช่วงที่ นั่น เพิ่นคงสิรู้จักจังหวะลมครับผม แล้วออกมาพอดีกับลมมาเลย จังหวะลมมาพอดีเลย นะครับ <laughs> เมื่อ ใส่ ใส่อันนั้นอย่างดีไหมพี่น้อง ติดไฟอย่างดีแต่ว่าเมื่อท่านมืดมันเลยบ่ใครเห็นไฟครับ เห็นป่ะตอนที่ผมไว้เบิ่งไฟเต็มเต็มวาวเลยเต็มดวงวาวเลยแหละ ไฟ ตอนผมมาเบิ่ง ไฟเต็มดวงเลยแหละ นี่ครับ มันสิลอยอยู่ประมาณนี้เลยพี่น้อง บ่ใครบ่ใครสายปานใดวะ ลมบ่ลมบ่ลมบ่หลายพี่น้อง ลมบ่หลายเนาะ ลมบ่หลายเลยบ่ ให้นี่เป็นไงครับมันก็ลอยไปน้ำลมจริงๆเลยครับ ลมบ่ค่อยหลายพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าก็ลมมันดีอยู่แต่ว่าลมบ่ค่อยหลายครับลมดีอยู่ นี่ ลอยไปน้ำลมเลย ถ้าถ้าลมมันอันนี้มันสิแบบ ดื้อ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 นะถ้าลมมันนี่นะลม ลมบ่ค่อย มันมาเป็นแบบก้อนๆแบบไรบ่รู้อะพี่น้อง มันมันได้เฮ็ดให้ว่าวบ่ค่อยสาย ปานใด แต่ว่าก็ขึ้นดีครับ ถือว่าโอเคครับ test test สองเพิ่นว่าเพิ่นหัวเต้ามา test ครับมื้อนี้นี่ test สอง เพิ่น test เบิ่งแล้วอยู่บ้าน แล้วเพิ่นหัวออกมาปล่อยแท้เลยนี่ test สอง ใส่ได้เลยครับ ใช้ได้โอเคเลย โอเคเลยครับโอเคเลย ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว <laughs> ของพี่หรือของน้องบ่ล่ะ นี่ครับ นอนน้ำล้นบ่นอนน้ำลมละ นอนน้ำลมละ โอ้ตอนปล่อยขึ้นเที่ยงดีเป็นไห้เลยครับตอนตอนปล่อยอ่ะขึ้นเที่ยงอยู่เลย เจ๋วเลยครับ เมตรแปดสิบจุฬาเมตรแปดสิบพี่น้อง จัดสมดุลได้ที่เลยใส่ไฟอ้อมเลยครับอ้อมโตเลยครับผม นี่พี่น้องสวยงามมากครับผม นี่ครับ สวยงามสวยงามครับ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งใกล้ๆมันจะเห็นไฟให้ต้องให้มันมืดก็นี่หน่อยนึงอะครับมันบ่ได้มืดครับมันก็เลยบ่ใครเห็นไฟครับ ถ้ามืดจะเห็นไฟได้อันนี้มันบ่ได้มืดครับไฟเลยบ่ เลยบ่เห็นไฟครับ ก็เห็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ เห็นแต่สีมัน สิบ่ใครเห็นไฟปานใดครับ เพราะว่า มันอยู่ในช่วงที่บ่บ่มืดปานใด นี่ โอ้ แจ๋วแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย นี่ สวยงามมากครับ สวยงามมาก โอ้ เป็นไงลูกเข้ามาเบิ่งเป็นไงลูกพี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันเด้อสวยบ่ครับแต่ว่ามันบ่คันได้เห็นไฟเลยพี่น้องไฟบ่ใครเห็นเพราะว่ามันทันได้มืด แต่ต้องมันต้องรอให้มันมืดครับ ถ้ามืดนี่สิเห็นไฟเลยครับ นี่ครับจุฬาเมตรแปดสิบครับ พ้อกันทางจันทบุรีคือเก่าพี่น้องค่ำๆบรรยากาศ แบบนี้ที่จันทบุรีคือเก่าแหละครับผม นี่เจอกันครับ channel ของเก่าคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ด ฝากเข้าไปติดตามค่ะเขามาติดตามฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ subscribe กันคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องฮักกันยาวๆครับผมนี่ครับทางช่องเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ผม เอาจุฬามาให้ขึ้นมาให้เบิ่งครับเก็บภาพจุฬาสวยๆแบบนี้มาให้เบิ่งครับติดไฟเด้อพี่น้องแต่ว่าแห่งบ่ทันได้เห็นไฟครับ ต้องรอให้ค่ำจักหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้ ก็บ่ทันค่ำเท่าใดเนาะต้องรอให้ค่ำจักหน่อย นี่ครับ ก็ยังเล่นลมอยู่พี่น้องเล่นลมอยู่ องลงองลงอยู่พุ่นละเล่นลมอยู่พุ่นละ นี่ อันนี้ลม ลมเริ่มที่ดีครับตอนช่วงเดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณ สิบแปดนาฬิกากว่าๆแล้วพี่น้อง เกือบทุ่มแล้วเกือบที่เข้าทุ่มแล้วเด้พี่น้องนี่สิบแปดนาฬิกา สามสิบแปดนาทีนี่โอ้พี่น้อง แต่ว่า หันตะเวน ตกลงนี่สีเดียวเห็นสีเดียวเห็นแสงได้ได้พี่น้องตอนนี้บ่เห็นแสงครับ นะครับ เราบ่ฮู้ว่าผมสิรอเห็นแสงให้ เอฟ ซี เห็นแสงบ่แต่ว่า มันค่ำจักหน่อยผมก็สิได้ไปธุระเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บบรรยากาศเอา มาเก็บบรรยากาศว่าวจุฬาคือเก่าพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ครับ จุฬาเมตรแปดสิบเด้อพี่น้องเนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้อครับเมตรแปดสิบพุ่นเด้นี่ เออ บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเมตรแปดสิบพุ่นเด้อครับ เวลาเมตรแปดสิบเด้อครับนี่ โอ้ หัวสิปักว่าแปมล้มเลย นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งเบิ่งลีลา <laughs> ไฟไฟคือบ่เห็นว่ามันมันบ่ทันมืดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเวลามันค่ำแล้วล่ะแต่ว่ามันถึงบ่ทันมืดครับ มันก็สายต่ำลงต่ำลงเลยเด้อพี่น้องของสายสิเบิดเบิดลมแล้วครับ เบิดลมแล้วพี่น้อง นี่ครับเอาลงแล้วพี่น้องเบิดลมแล้วครับ อ่ะ ให้พ้อกันไหม เบิดลมแล้วพี่น้อง เก็บแล้วครับเบิดลมแล้ว โอ้น้องเพิ่นพี่เพิ่นกำลังเก็บอยู่ครับอ๋อจังไดก็ฝากกันไว้คือเก่าทั้ง channel ของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดได้อพี่น้องไอ้จำหน้ากันได้อยู่เนาะ นะครับเดี๋ยวเขาจังมาเจอกันไหม อี พี หน้าครับตอนนี้ค่ำแล้วพี่น้อง มืดแล้ว ค่ำมืดแล้วค่ำมืดแล้วเดี๋ยวให้มาเจอกันไหม เดี๋ยวเจอกันไหม อี พี หน้าได้อพี่น้องเด้อครับเจอกันไหมครับผม นี่ครับบรรยากาศ น้ำมือแรง นี่ครับตอนนี้ก็เวลา สิบแปดกว่าแล้วเด้อพี่น้องเนี่ยบ่มันบ่เพราะเบิ่งทรงมันบ่ทันค่ำแต่ว่าสิบแปดกว่าแล้วเด้อครับ นี่ครับเดี๋ยวก็มืดแล้ว เดี๋ยวก็มืดแล้วครับเดี๋ยวเก็บ ของขึ้นรถแล้วครับเก็บว่าวขึ้นรถแล้ว <laughs> อ่ะจังไดก็เจอกันไหมครับครับเซียนว่าวผู้มักว่าวเล่นว่าวนะครับแล้วเจอกันไหม นะครับโอ้ยช่วงนี้ทั้งภาคอีสานเขาเป็นไดเนาะครับแต่ว่าไอ้อยู่ทั้งจันทบุรีมันก็ลมแบบ มาเป็นก้อน <laughs> ช่วงนี้มาเป็นก้อนมันไปมันกลางมีนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็คือว่าล่ะมันสิกลางมีนาแล้วครับมันก็สิเริ่มถดถอยแน่นะครับลมเนาะเอายังไงก็ต้องเจอกันไหมพี่น้อง สวัสดีครับผมเจอกันไหมครับ